สวัสดีครับทุกคนพบกับผม NaruFay วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Centora นะครับทุกคนนะ ไอเกมนี้ไม่เป็นเกมแนวสงครามนะทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่นสงครามกันนะครับทุกคนนะ ในเมื่อผมเนี่ยชอบเล่นแบบสงครามมากๆเลยนะทุกคน เอาแล้วผมโดนตีได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเอาตายเฉยเลย <laughs> โอเคครับทุกคนเราจะไม่พูดคำทำเพลงนะครับทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ มาเรามาอยู่จุดเอกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมไม่เจอศัตรูเลยนะ ตัวไหนหมดเอ่ยทุกคน ไปครับ let's go ทุกคนครับเดี๋ยวให้กำลังใจผมด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมกำลัง หลบใต้ต้นไม้ครับ ผมไม่รู้ผมโดนตีเมื่อไหร่นะตอนนี้ ครับทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่าจะโดนตีเมื่อไหร่ทุกคน มาเห็นแล้วเห็นแล้วอะไร อะไรเห็นแล้ว เห็นแล้วทุกคน ไปแต่เราไปหลบ ตอนนี้ก่อนนะ ไม่งั้นเราโดนตีแน่ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ฝ่ายซีตัสปะใช่ไหม เราอยู่ซีตัสปะตอนนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนนะ เอาโดนตีเฉย <laughs> เดี๋ยวผมเล่นกากขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห เอ๊ะผมว่าผมน่าจะไม่เหมาะกับ สายนี้เท่าไหร่ เอาเป็นสายจู่โจมแล้วกันนะ มา เรามาเล่นกันเลยทุกคน ไป let's go เดี๋ยวก่อนนะ ว่าแล้วทำไมเสียงเบาๆ ลืมเปิดเสียงนี่เอง <laughs> โอเค ไป let's go let's go ว้า ว้าอันนี้แล้วนี้แล้วโอเค โอ้ไม่ทัน ตายเฉย <laughs> อันนี้อยู่ทีมไหนเนี่ย โอเค ผมอยู่ทีมซีตัสนะตอนนี้ มีซีตัสกับแอนเทเรสใช่ไหม เนี่ย ปืนไรเฟิลทุกคนเดี๋ยวเราไปหลบทางนี้ก่อน โอเค ต้องหมอบนะจริงๆ แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆก้าวต่อไปทุกคน ไม่งั้นพวกมันยิงแน่นอนนะ โอ้ เดี๋ยว อันตราย เฉียวหัวแล้วนะเมื่อกี้ อันตรายมากทุกคน เอายิงเพื่อนอีก โอ้ my gosh ว้า reload ก่อน กระสุนหมด โอเค reload เสร็จแล้ว ไป let's go เราไปตรงนู้นก่อนนะทุกคน ถ้าเราไปตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวตัวตีแน่นอนนะ เราต้องตีถอยใช่ไหมตีถอยแบบกองโจรทุกคน ตีถอยแบบกองโจรนะ ไป let's go อนิมัทาเรียน จะมายิงปืนครับ โอ้โหโดนเต็มสิบสอง โอ้ย เจ็บ เจ็บจังเลย รีกระสุนก่อนนะนึงตอนนี้เลือดเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยเดี๋ยว เราจะอยู่นิ่งไม่ได้นะเพราะว่าถ้าอยู่นิ่งเนี่ยโดนตีแน่นอนทุกคนนี่ครับ ค่อยๆนี่ไง ตีถอยตีถอยนะ กลยุทธ์การตีถอยเหมือนกองโจรนี่ล่ะ ทำแบบสงครามเวียดนามเนี่ย <laughs> ใช่ไหมถ้าศึกษาประวัติศาสตร์ทุกคนก็จะรู้ว่ากองทัพจีนเนี่ยเออใช้ ใช้กลยุทธ์กองโจรในการ ต่อสู้กับรัฐบาลนะจริง เอ้ยค่าสองทุกคนยอดนี่แหละกลยุทธ์กองโจรของผม ไปโอ้ โห เข้ารัวเลย รัวเลยทุกคนไป สมมติเดี๋ยว โอเคเอ้าตกตี ตายเฉยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าค่าได้เยอะมากเลยนะวันนี้ มานะครับ let's go ทุกคนจะถอย ไปข้างหน้าแล้ว โอ้ยิงซะละ นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> อิไตเดสอิตะ นี่ นี่ช่วยข้าวอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราพูดข้าวไม่ได้ลืมลืม ลืมตัวเราพูดคำนี้ไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเราพูดคำเนี้ยช่องยูทูบแบนนะเออ เราอาจจะพูดว่าเสียชีวิต <laughs> โอเคเสียชีวิตแล้วหนึ่งมา มา โอเค นู้น มาเพื่อนไปกันแล้ว let's go let's go ทุกคนไปกัน ผมตรงนี้ก่อนนะ โอเค โอ้ยโอ้โหแรงมาก เฮ้ย ไป โอเค เอ้ยชิอีได้ว่ะอะไรละไงเอ้ยอ่ะโอเคกระสุนหมดเดี๋ยวเรากระสุน ไป อืมก็เลยกองโจรมาก <laughs> เพื่อน เพื่อนอย่าเอ้ยเพื่อน อย่าบังเราสิ ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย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  เดี๋ยวเพื่อนใจเย็น <laughs> กระสุนหมดอีกโอ้จะกระสุนก่อน โอ้ยจะกระสุนก่อนโอเค ไป เพื่อซีตักของเรา let's go <laughs> let's go โอ้ยโอ้ยติดติด Let's go โอเคตีแล้วกระสุน ตีแล้วกระสุนกัน โอ้โห แรงมากทุกคน <laughs> รุนแรงมากนะ โอ้ย Let's go Let's go หลบกัน หลบ reload reload หลบโอเค โห โหดมากทุกคน ไป Let's go ค่าหนึ่งค่าหนึ่งโอ้ยโอเคเอาอยู่ใกล้มากกว่านี้ เอามีโอกาสตายได้นะเนี่ย เพื่อนอย่าอย่าบังอย่าบังเพื่อนอย่าบัง อย่าบังนะเพื่อนนะ โอเคครับ เอาเตะตาย <laughs> ว่าละตายเฉยเลยโอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ทุกคนนะ โอเคครับเราไปจุด A กันดีกว่านะไป let's go ทุกคน ไปกัน เอ๊ะจุด B น่าสนใจโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนโอเคหลบนี่แล้วก็ ค่อยๆนะ อืมเอฟเฟกต์สมจริงมาก ชอบแบบ Roblox คำนี้มากเลยนะเอฟเฟกต์สมจริงดีทุกคน โอเคตีถอยตีถอยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าละถึงหมด เฮ้ยพาทีนึงพอนึงนั่นแหละเออ พอนึงละ ไปแหละมาทาเรียน จะเป็นนายทหารมือหนึ่ง ให้ได้ <laughs> ยิงมัวมากกว่านี้ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ยิงเพื่อนเสียชีวิตแน่เลย <laughs> ทุกคนนะ โอ้ let's go let's go ทุกคน ไปไปแล้ว let's go ไปกัน โอ๊ย <laughs> ตายเฉย ไม่เป็นไร โอเค เอ้ยแหละกองหน้าเราไปจุด B ดีกว่าไม่รู้ว่าจุด B เป็นยังไงทุกคนตอนนี้นะ จุด B What is here ของข้าววันนี้ โอเค โอ๊ย เกือบโดน เดี๋ยวเกือบโดนแล้วเมื่อกี้ ไป let's go let's go เอาเพื่อนขึ้นไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนขึ้นไปยังไงเนี่ย ไป ไปตามเพื่อนทุกคน ไป let's go ไปตามเพื่อน ตกละ เอ๊ะ ตรงนี้ศัตรูไม่ค่อยมีแฮะ โอ้ย ทีเดียวตาย โอ้ทีเดียวตายเลย ไม่นะ เอ๊ะ เราเป็นหน่วยอะไรนะตอนนี้นะ โอ้อ๋อเต็มแล้วตอนนี้ ว้าว แต้มไม่พอต้องใช้แต้มเพิ่มทุกคน ไป เราไปเยอะแหละ ไป let's go เฮ้ย เดี๋ยว อยู่ข้างหลังแล้วน่ะ เดี๋ยวนะ มันดักข้างหลังอย่างนี้เลยเหรอ เอาจริงดิ ไม่นะ เพื่อนใจเย็น เพื่อนอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะ ใจเย็นนะเพื่อนนะ เรายังมีหวัง โอ้ เสียงระเบิดแบบแรงมากทุกคน <laughs> Let's go เพื่อน อะไรเนี่ย โอ้โห อย่างนี้เลย โอ๊ย โดนระเบิด <laughs> วิ่งมาโว้ตอนนี้นะ เออ เฮ้ย เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เหรอ ไม่เคยเล่นเจ้าหน้าที่เลยดูซิเจ้าหน้าที่เป็นยังไง อะไร อ๋อ เป็น เป็นแบบผู้สั่งการนี้ใช่ไหม เออ ไป let's go ไปเลยครับทุกคน โอ้ย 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 โอ้โห โอ้ย เจ็บเจ็บ เดี๋ยว ออกก่อน ถอยก่อนถอยก่อน let's go ไปทุกคน let's go ตอนนี้เหมือนจะบุกไปฐานของ Antares ได้แล้วเนี่ย Let's go เหมือนว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยจะใช้สั่งการอย่างเดียวนะ ไม่ได้มีอาวุธหนักอะไรทุกคน นะ อันนี้ถือว่าลองเล่นทุกคนนะ เอาจริงตายบ่อยอย่างนี้นะ โหทุกคนดูฐาน ฐานเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว โอเคครับ ไป let's go ไปกัน เอาเราช่วยฆ่าเขาเฉยเลย ขึ้นตรงไหนวะ นี่ รถ ยอดเลย รถเครื่อง รถมอเตอร์ไซค์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ อ่า นี่ แปลว่าตาย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไปไหนละ โอ้ย โอ้ย เอื้อ โอ้โห ทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> สยองมากเลยนะ พวกสงครามอะไรพวกเนี้ยสยองมากจริงๆนะ เอ้ย ได้ละ นี่ ถึงหมด เติมศูนย์ก่อน Let's go ไปกัน โอ้โห ไปขุดต้นไม้ก่อนนะ โอ้ย โห เอื้อ <laughs> ตาย โอเคไม่เป็นไร ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าสนุกอยู่นะทุกคน แต่ว่า ได้แบบปลดปล่อย ปลดปล่อยอะไรเหรอ ไม่รู้ แบบว่าแบบไงอะเล่นเกมมันๆพวกนี้มันปลดปล่อยความเครียดให้คน <laughs> เออนะ ก็เลยแบบ เอ๊ะ รู้สึกแบบ โอ้โห สนุกมาก คน แต่ก็อย่าเล่นบ่อยเกมพวกนี้ทุกคน เล่นไปก็แหละ อาจจะส่งผลเสียได้ทุกคนนะ ไป let's go ตกใจนึกว่าศัตรู <laughs> โอ้ย โอ้ย แรงอ่ะ แรงเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้า ตาย เอ้า ศัตรูอยู่นี่เหรอ ผมไม่เห็นว่าศัตรูอยู่นี่เลยอ่ะ โอเค ไป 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 ลุย ลุย ทุกคน ได้เวลาลุย สงครามไม่มีวันปราณี เพราะว่าฉันไม่เคยปราณีใคร Let's go โอ้ย เอ้ย Let's go โอ้ย โอ้ย เอื้อ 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 โอ้ย มันแบบ มันโอ้ยมากเลยทุกคนนะ เออ ตรงมาแต่ อืม อืม แรงมาก โอ้ โอ้แย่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  ตายเฉยเลยทุกคนนะ ไม่เป็นไรถึงมันก็ใกล้หาศัตรูด้วยแหละ มันก็เลยแบบศัตรูก็เลยมาเยอะอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ ไม่เป็นไรถือว่าโอเค นะ let's go ผมอาจจะเล่นเกมกากทุกคนต้องขออภัยด้วยนะทุกคน เอ้าข้างหลังอู้ยิงทำไมเนี่ยพี่ ตายเฉย นี่หกสิบไป นั่นแหละ สวยมาก เดี๋ยวครับ เออ โอเค สวยงาม เดี๋ยวก่อน โอ้ย เพื่อนตายละ Let's go เพื่อน ไปกัน โอ้โห แรงมากทุกคน อืม นั่นแหละ สวยงาม ตายสักที <laughs> แล้วไปยืนเล่นตรงนั้นน่ะฮะ เดินเล่นเป็น moonwalk เลย นี่ไป let's go เพื่อน กัน let's go เดี๋ยวเวลาประมาณสี่นาทีทุกคน ประมาณสี่นาทีนะ มันกว่าจะนับแต้มใหม่นั่นแหละ สวย ตรงนี้แหละ ได้แบบ จะได้แบบว่า ยิงศัตรูให้ทันท่วงทีทุกคนนะ เราเป็นสายซุ่มไง สายซุ่มโจมตีอ่ะ ฮะ เราก็เลยแบบว่าต้องซุ่มโจมตีสักหน่อย สวย เฮ้ย อย่าละ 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 เดี๋ยวก่อน หาเจอละ ไปตรงนี้ ไปกันนะ สวย สวยงาม เฮ้ย นั่นแหละ สวยเลยอ่ะ อุ้ย สวย ถ้ามันมาทางนี้เราก็สามารถฆ่าได้เลยทุกคน เฮ้ย ชนะใช่ไหม ชนะแน่เลย เย้ เราชนะทุกคน สิงตัสชนะแล้ว สวยงาม โอ้โห มีคนเสียชีวิต หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ คนนะทุกคน เยอะมากนะ โอเค ถือว่าสนุกนะทุกคน เกมนี้นะ เซนทอร่า ไปเล่นได้ทุกคนนะ สนุกอยู่นะ ถือว่าเป็น map คลายเครียด map หนึ่งเลยทุกคน <laughs> นึกถึงสมัยเล่นเกม Point Blank เหมือนกันนะ เออ เมื่อก่อนอะประมาณ ผมประมาณปสาม ปสี่มั้งเล่นเกม Point Blank คือสนุกมากทุกคน ใครที่ไม่ทันก็อะไรมันเป็นเกมยิงปืนสมัยนั้นนะ สมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วทุกคนนะ สนุก สนุกมากอันนี้ ไม่รู้ว่าปัจจุบันมีหรือเปล่าตอนนี้ โอเค ถือว่าจบแล้วนะครับทุกคนนะ สำหรับแมปนี้นะทุกคนนะ โอเค คลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับ ชอบก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวอันนี้คือเริ่มสงครามใหม่เลยเหรอ เดี๋ยวนะ โอเคทุกคนนะ บ๊ายบายครับ